ไปในโรงงาแล้วครับผมท่านรองทำยังไงต่อดีครับผมเดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดูโยกเย่เคยน้ำท่วมสงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรองเรียกซิงกับน้องนะขอเพลงหน่อย สริงขนาดนเ้นยกใช้แต่เครื่องยนต์ดีเซลไม่ซูบิชิยกมือขึ้นคนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง